เอาละครับเตะมุม สิบนาทีสุดท้ายของเกมครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาจักรพันธ์เปิดเข้ามาครับมงมาที่เสาแรกตะกี้ยิงติดบล็อกเคลิชไฟโบเกียยิงติดบล็อกอีกทีหนึ่งยังชุลมุนกันอยู่ครับเกี่ยวลงแล้วหาเหลี่ยมจะยิงยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วกรวิทยาสาครับยิงให้ราชบุรีตีไข่แตกไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
เอาแล้วครับโอ้โห โอ้ยิงทีมเก่าครับแล้วมาได้ประตูในช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาหลัง ในสถานการณ์ที่ บี จี ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสารัชจะไหวหรือไม่ไหวครับ
โอ้โหแล้วยิงช่วงตอนที่สารัชนี่สิบคนอ่าขอให้ บี จี สิบคนด้วยนะ
ครับ ดูครับยิงตรงนี้ สองสาม ครั้งไปติดหมดเลยครับแล้วมาถึงกรวิทย์เอาบอลลงแล้วบอลลงดีมากหาจังหวะยิงผู้เล่น บี จี เพียบเลยครับเอาไม่อยู่ สามสี่ คนครับที่ลุมตรงนี้โอ้โหยิงผ่านมาแล้วกิติพงษ์ล้มไม่ทันนะครับ
เหลี่ยมดีกว่าไลฮานสจวตนะครับ คือจังหวะบังเนี่ยแหละครับเบียดกับไลฮานสจวตอยู่แล้วแตะเข้ามาได้แล้วโอ้โหตวัดหักข้อยิงเลยครับ ก็เป็นทีเด็ดของกรวิทย์อยู่แล้วนะครับในจังหวะยิงแบบนี้นะครับตั้งแต่สมัยเล่นกับยังเป็นเยาวชน